สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาพาทุกท่านนะครับไป ดูวิธีการ ล้างแอร์แบบมืออาชีพนะครับก็คือล้างแบบสะอาดหมดจดเกลี้ยงเหมือนใหม่นะครับถอดทุกชิ้น โดย มีช่างมืออาชีพนะครับอันนี้เป็นบ้านผมเองแต่ว่า ผม ให้ช่างมาล้างนะครับเป็นการล้างใหญ่นะล้างใหญ่ ถ้า ปกติแล้วเนี่ย เราก็จะ ล้างเองหรือจ้างช่างทั่วไปล้างก็คือฉีด เฉพาะคอยร้อนคอยเย็นนะครับไม่ได้ถอดมาล้างอันนั้นก็สะอาดระดับหนึ่งนะครับแต่ คิดว่า ภายในปีหนึ่งเนี่ยควรจะถอดออกมานะครับพวก แผงอะไรทุกอย่างเนี่ยพัดลมใบพัดลมเนี่ยที่มันหมุนกลมๆนะครับถอดออกมาล้างให้หมดนะครับ เพื่อให้สะอาดจริงๆนะ ก่อนอื่นนะครับหลายๆท่านอาจจะสับสนนะครับว่าเอ๊ะ ตอนนี้ เป็นช่องอะไรนะครับ มีแต่เพลงเต็มไปหมดเลย นะผมได้มีการเปลี่ยนชื่อช่องนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ เข้ากับกิจกรรมที่ผมทำก็คือ ก็ยังทำงานช่างงานเกษตร งานซ่อมงานสร้างงานดัดแปลงอะไรอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า ผมได้ ทำเพลงด้วยนะครับก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับสำหรับ เพื่อนๆเดิมที่เคยติดตามในงานช่างงานเกษตรนะครับหรืองาน ดัดแปลงซ่อมเสริมแก้ไขอะไรต่างๆก็ยังทำอยู่นะครับแต่ว่า ก็เพิ่มเติมเข้ามาก็เป็นเพลงเพราะๆนะครับที่จะให้กำลังใจ แล้วก็เสริมแรงบันดาลใจอะไรต่างๆนะครับจะเป็นความรักบ้างความทุกข์ความสุขบ้างนะครับ แล้วแต่อารมณ์ เนาะ นะครับมาดู ในส่วนของการล้างแอร์นะครับสิ่งแรกที่ เราจะต้องเตรียมนะครับก็คือ พลาสติกคลุมล้างแอร์ต้องมีนะครับสิ่งแรก เพื่อให้ บ้านเราไม่เลอะเทอะนะครับ ไขควงหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับที่จะมาถอด เปลือกถอดฝาครอบถอดอะไรต่างๆนะมันแล้วแต่รุ่นนะครับเป็น มีไขควงมีประแจก็ลองดูนะครับ รุ่นไหนใช้มีน็อตอะไรเราก็ใช้ให้ถูกนะ ควรเตรียมไว้ถ้าคิดอยากจะล้างเองนะครับ แปรง เป็นแปรงเป็นพู่กันเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเอาไว้ ขัดถูในซอกเล็กๆน้อยๆเพื่อให้มันสะอาด ปั๊มแรงดัน นะครับ ถ้ามีมันก็จะดีนะครับ มันก็จะสะอาด แต่ ควรจะปรับให้เป็น ละอองฝอยนะครับ ไม่ใช่เอาแรงดันแบบปี๊ดนะครับ พัง นะ หรือถ้าใครไม่มีก็ซื้อกระบอก ที่ค่อนข้างมีแรงดันใหญ่ๆนิดหน่อยนะครับ ให้เป็นสเปรย์ฝอย มันจะมีพวกน้ำยาอะไรเนี่ย ก็สามารถฉีดเข้าไปทิ้งไว้ได้นะครับ เพื่อช่วยในการทำความสะอาดน้ำยาล้างแอร์เลยเนี่ย มันก็ถ้ามีได้ก็จะดี นะสำหรับ ช่างที่ผมจ้างมาล้างนี่คือ ฝีมือต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ล้างสะอาดเอี่ยมเหมือนใหม่นะ ล้างนอกล้างในเกลี้ยงเก่า เดี๋ยวผมจะพาไปดู ผ้าแห้งนะครับ ผ้าแห้งก็ต้องมีเหมือนกัน เอาไว้ ซับน้ำหรืออะไรต่างๆที่มันฉีดกระเด็นติดฝาผนังฝ้าเพดานหรือหยดมาที่พื้นนะ ควรจะเช็ดเลยนะครับ ถ้าจะให้ดีมืออาชีพแบบที่ ช่างที่ผมทำเนี่ยเขาก็จะมีพลาสติกคลุม อุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น ที่นอนหมอนมุ้งหรือโซฟา นะ โต๊ะเตียงอะไรต่างๆที่มันไม่สมควรที่จะโดนน้ำคลุมไว้พลาสติกคลุม จะดีมากนะครับอุปกรณ์นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ ไอ้บอลโวไอ้ตัวเป่านะเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเป่าลมนะครับที่คอยทำความสะอาดครับสำหรับอุปกรณ์นะครับก็จะประมาณนี้แต่ว่าของช่างที่มาล้างให้ผมเนี่ยเขาเป็นมืออาชีพนะเขามีครบทุกอย่างนะตั้งแต่ ปั๊มน้ำที่ควบคุมด้วยรีโมทจนถึงไอ้ ผ้าวางเช็ดเท้านะครับก่อนเข้าบ้านเวลาเดินเข้าเดินออกเปียกน้ำเขากลัวเปื้อนบ้าน มีผ้าปูด้วยนะครับ รายละเอียด เป๊ะ แล้วถามว่า น้ำยาแอร์ ต้องเตรียมไหม ผมบอกว่าไม่ต้องครับถ้า แอร์คุณไม่เสียไม่รั่ว ไม่จำเป็นที่จะต้อง แวกน้ำยาเติมน้ำยาบางทีนะเราจ้างช่างมาเนี่ยเขาจะบอกว่า ขอคิดค่าน้ำยาเพิ่ม200 300 400แล้วแต่ นะครับ จริงๆการล้างแอร์ มันไม่ต้องเติมน้ำยาเพราะแอร์เป็นระบบปิดนะครับจำไว้นะครับถ้าช่างบอกว่า ค่าน้ำยาบอกเอ้าแอร์เรารั่วเหรอรั่วตรงไหนถามช่างด้วย นะครับเพราะ ถ้าแอร์ไม่รั่ว น้ำยาไม่ต้องเปลี่ยนตลอดชีพครับ เนาะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยคือเราต้อง ยกเบรกเกอร์นะครับก็คือปิดเบรกเกอร์ นะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยบ้านทั่วไปเนี่ยมันจะมีตัวรีโมทแอร์ อยู่คู่กับเบรกเกอร์นะช่างเขาจะติดไว้ด้วยกันนะแต่ ของบ้านผมเนี่ย ผมทำบ้านใหม่มันก็จะใช้เป็นกล่องใหญ่นะครับ แล้วก็แยกเป็นลูกนะครับ เป็น ห้องนอนห้องครัว ห้องนู้นห้องนี้ แล้วก็เป็นแอร์ห้องนี้แอร์ห้องนี้แอร์ห้องนี้คนละตัวเครื่องทำน้ำอุ่นห้องนี้เพื่อง่ายในการ service นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ ตัดใครตัดมันมันไม่ต้อง อะไรเสียหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องไปปิดทั้งระบบนะห้องใครห้องมัน นะครับ ก่อนอื่นเริ่มขั้นตอนที่1สำคัญที่สุดนะครับ เพื่อ safe ด้วยไฟไม่เข้าใครออกใครนะเข้าแล้ว เรียบร้อยนะครับ ปิดเบรกเกอร์ให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ต้องเปิดฝาครอบนะ ฝาครอบแอร์ นะครับ ก็ แล้วแต่เครื่องนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไขควงแฉกนะ เราควรจะมีนะไขควงแฉก มี ไขควงปากแบนเอาไว้งัดแงะโน่นนี่นั่นนะครับ หรือบางรุ่นอาจจะมีประแจเบอร์10เบอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องเตรียม สำหรับ เครื่องที่บ้านเรามีแล้วกันเนาะ ก็เปิดฝาครอบนะครับ งัดแงะให้ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องดูเหลี่ยมดูมุมว่า มัน เริ่มงัดจากตรงไหนอะไรยังไงเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ เปิดฝาออก ให้เรียบร้อย หลังจากที่เราเปิดฝาแล้วนะครับ ก็เอาแผ่นฟิลเตอร์ไอ้แผ่นกรองอากาศมันเนี่ย นะ ของผมนะมันจะมี ไอ้แผ่นกรองที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็มีไอ้แผงด้านบนด้วย ถอดเอาตัวนี้ไปล้างนะครับ ก็ ใช้ สายยางแรงๆฉีดก็ออกนะครับ ก็ออก แต่ถ้า บางคนไม่ได้ล้างนานๆ อาจจะ คราบติดแน่นอาจจะต้องใช้น้ำยาล้างทำความสะอาดนะครับซันไลก็ได้นะครับ มาตรฐานเลยนะ ซันไล ล้างออกทุกอย่างนะครับ ใช้ได้ หรือมีน้ำยาล้าง สำหรับล้างแอร์โดยเฉพาะก็จะยิ่งดีนะครับ แต่ผมเห็นช่าง ซ้ำด้วยซันไลนะ ตรงไหนที่ไม่ออกเดี๋ยวค่อยไปดู ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากถอดฝาครอบมันออกแล้วเนี่ย เราก็ ทำการถอดใบพัดนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ ทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะถอดตัวแผง คอยล์เย็น ยกออกนะครับ แล้วก็ตัวใบพัดก็จะมี น็อตไขอยู่ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดู นะครับ ค่อยๆนะครับ ทำทุกอย่างเนี่ยต้องค่อย อย่าฝืนอย่าแรงนะครับ ถ้าบางที ใช้แรงอย่างเดียวเนี่ย ถ้าหักมา เรียบร้อยนะครับ งานงอกนะ ยอมเสียค่าช่าง 500-600 กับ ซื้ออะไรใหม่นะผมว่าจ้างเขาดีกว่านะ ถ้าจะทำเองต้องระมัดระวัง ครับหลังจากถอด ใบพัดนะครับ เราก็ถ้า แอร์รุ่นไหนที่ถอด ตัว รางน้ำได้เนี่ย เราก็ถอดถาดรางน้ำเนี่ยไปล้างนะครับ แอร์
ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นน้ำยาล้างเฉพาะผสม
น้ำยาล้าง
เล็ดตอ
เหมือนถังแอร์ ก็เริ่มล้างทีละชิ้นนะครับ ล้างให้สะอาดนะ อันไหนที่ถอดได้เราก็เอาออกไปล้างข้างนอกนะครับ อย่างเช่นพวกใบพัด พวก ตัวอะไรอะ ตัวสวิงอะไรพวกเนี้ยนะ ค่อยๆล้าง ฉีดแรงดัน ล้างน้ำยา ใช้สกอตไบรท์หรือใช้อะไรเนี่ย ขัดให้สะอาดนะ ล้างทั้งทีก็ต้องล้างให้ดีนะครับ นะครับ หลังจากล้างชิ้นส่วนที่เราถอดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็ ล้างตัวแผงคอยล์เย็นด้านในนะครับ แต่ก่อนที่จะล้างแผงคอยล์เย็นนะครับ เราจะต้อง ใส่ ผ้ารองน้ำเนี่ย ไอ้ผ้าใบที่ รองน้ำเวลาล้างแอร์เนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วมันควรจะใส่ เอาถุงหรืออะไรครอบตรงแผงวงจรด้วยนะครับ ตรงฝั่งขวามือเนี่ย ส่วนใหญ่แอร์ มันจะมีแผงวงจรที่ควบคุมอะไรต่างๆอยู่ อย่าให้น้ำโดนเลยนะครับ จะปลอดภัยที่สุดนะ จะดีที่สุด ก็คุมให้เรียบร้อย รองน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เช็คดูว่าน้ำจะไม่ไหลลาด ลงไปในบ้านในพื้นของเรา นะครับ จากนั้นก็ ค่อยๆฉีด ไล่ที่แผงคอยล์เย็นนะครับ ฉีดโดยใช้สเปรย์ไม่ต้องแรงมากนะครับ ฉีดล้างไปก่อน ถ้าใครมี น้ำยา ก็ฉีดน้ำยาทิ้งไว้ 5-10 นาที นะครับ แล้วค่อยมาล้างออกอีกทีหนึ่ง นะ ก็ล้าง รางระบายน้ำ ถ้าถอดไปได้ก็ล้างข้างใน แล้วก็ ใช้ ท่อเนี่ย เราก็ใช้เครื่องแรงดันของเราเนี่ย ถ้ามีนะ ก็ดันท่อออกไปด้วย บางทีมันมีเศษ เมือกเศษอะไรเนี่ย ติดขัดอยู่ในท่อนะครับ มันก็จะได้โล่งออกไป เนาะ สำหรับ ช่างที่ มาล้างบ้านผมเนี่ยนะครับ เขาจะถอดท่อระบายน้ำออกนะครับ แล้วก็สวมท่อที่เขาเตรียมมา เพื่อให้ น้ำที่ล้างข้างบนเนี่ยที่เราฉีดเยอะๆเนี่ยมันระบาย ถ้าออกท่อระบายน้ำหยดปกติกลัวจะไม่ทันนะเขาก็ปล่อยให้มันไหลลงใน ผ้าใบล้างแอร์ตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคของช่างแต่ละคนนะครับ แต่อันเนี้ยเทคนิคเขาเยอะนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ช่างเขา มาแปลกมาดีเลยก็คือ ตัวเครื่องพ่นแรงดันน้ำเขาเนี่ย เขามีสวิตช์ พกไว้ที่เอวนะครับ สวิตช์ตัวนี้ เวลาเขาใช้เนี่ยเขาก็จะกดเปิดปึ๊บเครื่องก็จะทำงาน เขาก็ล้าง เวลาล้างเสร็จนะ บางทีเดินอ้อมบ้าน หรือเดินชั้น2ชั้นอะไรเนี่ย เขาขี้เกียจจะไปถอดปลั๊กไปปิดสวิตช์ นะเขาก็ ดัดแปลงทำปุ่มปุ๊บ เครื่องก็จะตัด ไม่ให้เครื่องทำงานตลอด อันนี้นะ ดีนะครับ ใครเป็นช่างแอร์เนี่ยผมว่าควรมีเลย บางทีเดิน ขึ้นเดินลงหรือเดินรอบบ้านเนี่ย จากคอยเย็นไปคอยร้อนเนี่ย3รอบก็ขี้เกียจแล้วนะครับ อันนี้ดี แนะนำเลยนะครับ พอเราล้างเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้อง เป่าให้แห้งนะครับ ใช้ วาโวเนี่ยเป่าให้แห้ง นะครับ ให้ไม่มีน้ำติดเลยนะครับ แล้วก็ บางจุดอาจจะต้องใช้ผ้าเช็ดเก็บ นะครับ เป่าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป่าไอ้ในส่วนของ แผงเนี่ยสำคัญนะครับ แผงวงจรเนี่ย แผงเมนบอร์ดของแอร์เนี่ยต้องเป่าให้ดีนะครับ อย่าให้มีน้ำหรืออะไรหลงเหลืออยู่นะ ถ้าไม่งั้น ยกคัทเอาท์มา กดปุ๊บช็อตปั๊บเลยก็อาจจะเป็นได้นะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะสำหรับ ช่างมือใหม่ สำหรับ คอยล์ร้อน นะครับ หรือว่าคอมแอร์ด้านนอกเนี่ยนะครับ เราก็ควรจะเปิดฝาบนออก แล้วฉีดจากข้างในออกข้างนอกก่อนนะครับ เพราะเวลา แอร์มันทำงานอ่ะ มันจะดูดเอาฝุ่นจากข้างนอกเข้ามาแล้วก็ไปออกตรงพัดลมข้างหน้า ฝุ่นจะติดอยู่ด้านนอก ถ้าเราฉีดด้านนอกเข้าไปนะ บางทีถ้ามันแรงไม่พอนะ มันเหมือนเอาฝุ่นไปยัดไว้ในซี่ แผงระบายความร้อนนะครับ เราควรฉีดออกจาก ด้านในออกไปก่อน นะครับ แล้วค่อยมาสลับฉีดล้างด้านนอกอีกทีนะ เพื่อให้ มันออกได้หมดอ่ะ ไม่ได้เอาเศษตะกอนหรือเศษฝุ่นผงใบไม้อะไรเนี่ยไปยัดไว้ใน ซอกในร่องให้มันแน่นขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ ด้านนอกก็เหมือนกันก็ระวังเอาผ้าหรือพลาสติกเนี่ยคลุม ในส่วนของแผงเมนบอร์ด แผงวงจรนะครับ อย่าให้น้ำโดนเป็นดีที่สุดนะครับ หลังจาก ล้างเสร็จก็ เช่นกันนะครับ ก็ต้องเอา ไอตัวลมเนี่ยบาโว ตัวนี้เป่าให้แห้ง นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการประกอบนะครับ ประกอบ ทั้งทุกอย่างที่เราถอดมานะไม่ว่าจะเป็น คอมเพรสเซอร์ที่อยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็ไอตัวคอยล์เย็นด้านในนะ ถอด ก่อนใส่ที่หลังนะครับ ถอดที่หลังต้องใส่ก่อนนะครับ จำแค่นี้พอนอกนั้นก็เดี๋ยว ก็ดูเอานะครับ ตามภาพ แล้วก็ พยายามจำ นะ ถ้ามือใหม่อยากล้างแบบถอดเนี่ยต้องจำ หลังจาก ล้างแล้วก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ ประกอบนอกในเสร็จปุ๊บเราก็ เปิดแอร์ ทดสอบนะครับ ถ้าเปิดติดนี่ก็คือ โอเคผ่านแล้วนะครับ ก็ รอดูความเย็น แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ โอเค ความเย็นออกมาแล้ว นะครับ ก็ ไปรอดูน้ำหยดนะครับ ถ้าน้ำหยดออกตามระบบก็ ใช้ได้ถือว่าปกติสมบูรณ์ สำหรับผมนะครับ แนะนำ นะ ขั้นตอนมันก็จะมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะแนะนำนิดหนึ่งนะครับว่าแอร์เราเนี่ย ควรจะล้างนะครับประมาณอย่างน้อยๆเนี่ย สัก6 เดือนครั้ง นะครับ เพื่อหนึ่ง เราก็จะได้อยู่กับอากาศที่มันสะอาด สดชื่นนะครับ ไม่ได้เป็นที่สะสมของเชื้อโรคแบคทีเรีย 2 save แอร์ ทำไมถึง save แอร์ถ้าแอร์ไม่ล้างนะครับ ฝุ่นเกาะเต็มแผงคอยล์เย็นเราเนี่ย หรือคอยล์ร้อนก็ช่าง ฝุ่นตัวเนี้ยนะครับ มันจะอมน้ำ อมน้ำแล้วเมื่อเราปิดแอร์ทั้งวัน แผงเราก็จะยังไม่แห้ง เพราะมันมีแต่ดิน มีแต่ฝุ่น มันจะอมน้ำไว้ เราเปิดใหม่ก็เปียกน้ำ เพราะฉะนั้น แผงเราไม่มีโอกาสแห้ง ก็จะมีโอกาสที่จะผุกร่อนได้เร็วนะครับ ถ้าใครไม่ล้างแอร์เลยเนี่ย ไม่เกิน 2 ปี 3 ปี เรียบร้อยนะครับ ต้องรั่วตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นควรจะล้างสำหรับตัวผม ผมจะให้ช่างมาล้าง ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง แต่ผมจะมีล้างเองแบบล้างเล็กๆนะครับ ใช้เครื่องแรงดันหรืออันเนี้ยล้างเอง ล้างโดยที่ไม่ต้องถอดอะไรเลย ล้างแผงคอย ล้างพัดลม ตัวกลมๆเนี่ย อาจจะไม่สะอาด หมดนะครับ แต่ว่า ก็เคลียร์ฝุ่น ได้ส่วนใหญ่ออกไป หลังจากนั้นพอ ครบปีก็ ให้ช่างมาล้างใหญ่ล้างสะอาดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเซฟเงินอย่างบ้านผมมีแอร์ทั้งหมด วันนี้ล้างไป 5 ตัว ก็ราคา แรงอยู่นะครับ ช่างก็จะ คิดอยู่ ตัวละ 600 นะครับสำหรับแอร์ 12,000 BTU แล้วก็ 18,000 กับ 24,000 เนี่ยคิดตัวละ 700 ซึ่งถามว่าแพงกว่าเจ้าอื่นไหมแพงกว่า แต่ผมชอบ เพราะมันสะอาด ที่บอกล้าง 400 500 หรือ 3 ตัวพันอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาฉีดข้างนอกซึ่งเราไม่ต้องไปจ้าง เราทำเองก็ได้ ฉีดโดยที่ไม่ถอดอะไรเลยเนี่ยนะ เปิดแต่ฝาหน้ากาก ทำอย่างนั้นเราไปซื้อไอ้เครื่องแรงดันน้ำมาล้างเองดีกว่านะครับ ก็ ผมคิดอย่างนี้นะครับว่าผมจะล้าง 6 เดือนครั้ง ฉีดล้างเอง พอครบปีก็ให้ช่างล้างใหญ่ เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อ ใครสนใจนะครับ ขี้เกียจจะ ล้างเอง นะครับ ก็ ผมแนะนำเลยนะครับ ช่าง โอ๊ตกรุงเก่านะครับ และเจ้านี้ผม ใช้บริการตลอดนะครับ ล้างสุดยอดนะครับ ถอดทุกชิ้น เหมือนได้แอร์ใหม่ นะครับ confirm นะครับ 6 เดือนล้าง ล้างเถอะครับ ถ้าไม่งั้น จะได้เปลี่ยนแอร์ นะฮะ หรือไม่ก็ รอหน้าหนาว ไม่ต้องล้าง เดี๋ยวก็เย็น ขอบคุณนะครับที่ ดูคลิปผมจนจบนะครับ ก็ ถ้าดูแล้วเห็นว่า ดีมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่า ผมอาจจะพูดผิดหรือผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ว่าให้ปรับอันโน้นอันนี้ นะ หลายๆท่านก็แนะนำผมนะครับ บางทีเสียงดนตรีดังอะไรเงี้ย แนะนำได้นะครับ ยินดีน้อมรับ แล้วก็พร้อมที่จะ แก้ไข นะครับ
ข้างหน้า มีผู้นำที่คอยชี้ทางให้เดินไขว่คว้ามันลงมาเติมพลังให้ใจฟื้นคืนดี ลุยไปก่อนไม่กลัวปัญหาอุปสรรคข้างหน้าเคยว่ากัน แต่คนอย่างฉัน ยังพร้อมจะลุยผ่าน แม้เส้นทางที่เดินนั้นดูคดเคี้ยวเพื่อเธอคนเดียวที่ทำให้ฉันได้รักได้เดินไปต่อไม่กลัวที่นี่มีรักที่ไหนมีทุกข์จะสุขจะทุกข์ก็ปล่อยให้เข้ามา หัวใจข้าเด็ดเดี่ยวไม่ยอมแพ้ จะโชคดีหรือไม่เคยมีชัย คนคนนี้ก็พร้อมจะยกให้หมดใจ ไม่รู้เมื่อไรจะได้กลับมาพบกันแต่รักนั้น ไม่เคยจางหาย รวมพลังรวมใจกันไปยังฝั่งฝัน ถึงวันข้างหน้าจะพากันรวงตกผา แม้ว่าฝนลมพัดแรงแม้ฟ้าไม่เห็นค่า ขอท้าฝันไม่ยอมแพ้ แค่มีศรัทธา